อยู่ใกล้ๆจริงน่าจะรู้ตัวตั้งนานแล้วนะ
ถ่ายวีดีโอแล้วกันนะ
น่าจะเปิดได้แล้วแหมจะไม่พูดนะ
วันนี้ร้อนมาก
ร้อนเหรอไม่ร้อนนะ
ร้อน ตั้งแต่เสาร์อาทิตย์แล้ว
วันเนี้ย
จริงเหรอ
วันนี้อากาศเย็นขึ้นนะ
ไม่แดดอ่ะ
อ๋อแดดจ้าตอนเที่ยงแต่แบบจริงๆอ่ะ
แดดมาแรง
ขับรถมานี่แขนแบบแล้วเสื้อดำด้วย
แดดแรงอยู่แดดแรงแต่อากาศเย็นลง
แต่ข้างในหนาวนะ ไม่ต้องมาแซะนะว่า หนาวเหรอใช่หนาว ข้างในแบบ เช้าที่แล้วต้องขโมยผ้าห่มเลย ไปตรงต้นไม้ก็ได้ปะ ก็รอก่อน
เอากระเป๋า
คือล้าวไปแล้วแต่ว่าล่าสุดอะ ตั้งไว้แล้วแบบโป๊ะลงมาแล้วตรงขอบอะ
เป็นรอย
มันเป็นแหลมๆไง
เออ
แล้วแบบเวลาจะจับอะไรเงี้ยก็เลยแบบต้องไปแล้วแหละ พอเปลี่ยนรู้สึกโอ้ ได้เครื่องใหม่เหมือนเดิม
มันได้เครื่องใหม่
ที่เขาบอกว่าโอ้ไม่เป็นไรเลยค่ะ ถ้าเป็นก็ร้านพี่อะค่ะส่งร้านพี่อะค่ะ ที่คนเคลมเองว่าไม่เป็นอะไรนะคะ พอเราต้องเอาไปของภาระตัวเองค่ะ
วันนี้ก็คือซ้อมมันอาทิตย์นี้วันเดียวแล้วใช่ไหม Yes
อีกประมาณเดือนกว่าๆนะ
วันไหนคะ
เดือนอีกประมาณเดือนกว่าๆซ้อมอีกประมาณเดือนกว่า
ใช่
อีกเดือนครึ่ง
เดือนหน้า กลางๆก็เข้าเอ็มแล้วค่ะ
เอ็ม
กลางเดือนก็เข้าเอ็มเธียเตอร์แล้ว
เอ็มเธียเตอร์
ทั้งฝุ่นข้างนอกทั้งฝุ่นใน โรงละครตีกันไปหมดคอยดู
อ๋อฝุ่นเยอะเหรอข้างในข้างใน
เยอะค่ะเพราะว่าฉาก
อ๋อ
ฝุ่นเยอะมากข้างในอ่ะแบบ หรือว่าเพราะเขาเวลาเขาทำฉากอะไรไปด้วยไง
เออ อ๋อ
อ๋อ ก็ต้องใส่ The Mask Singer หน้ากากอนามัย
เนส
ได้ใส่บ้างหรือยังหรอ
ยังมีแต่แม่ใส่แม่ไปตลาด
เขาเขาบอกว่าคนที่ฉีดโบท็อกซ์อะ แพ้แพ้ไอ้ฝุ่นตัวนี้ด้วย
ทำไมหรอ
อ๋อ
นะ
จริงหรอ
น้อยเพิ่งอ่านเจอเมื่อกี้ตอนนั่งรถแท็กซี่มา
ตายแล้วว่าจะไปฉีดไม่ได้แล้วแหละ
ฉีดเพื่ออะไรฉีดให้เล็กหรือฉีดให้ใหญ่
โบท็อกมันฉีดให้ใหญ่ด้วยเหรอ
อืม
งงจัง
ไม่รู้
นี่เล่นมุกหรืออะไร โอเคงั้นจะได้ไม่ไปฉีด
เขาฉีดให้มันดูดีขึ้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
แต่ถ้ามันอันตรายก็ไม่ฉีดนะ
อืม
ไม่คือหมายถึงว่าถ้ามันมาเจอฝุ่นแล้วอันตรายอ่ะแต่เราก็ไม่ได้เจอขนาดนั้นนี่ฉีดได้
เราไม่ไปเดินตามท้องถนนฝุ่นก็ไม่เยอะ
ฉีดแล้วมันก็ต้องฉีดอีกเนาะ
แต่เมื่อวานอะ
อ๋อมันแน่นอนอยู่แล้วค่ะคนไม่เป็นดาราก็สวยกว่าดาราแล้ว
แยกแก้อโศกอะ สงสารมอเตอร์ไซค์ที่เขาฉีดน้ำแบบพุ่งแบบ
ไอ้
เมื่อกี้ไง
สูง
ที่อโศก
สูงมาก
ตรงนี้ด้วยเหรอ
เปล่าเมื่อกี้ ก็ฉีดตรงก่อสร้างรถไฟฟ้าฉีดมาเรื่อยๆ
ตรงไหน อ๋อ
คนในห้องที่ทำงานก็
สงสารมอไซค์อะมอไซค์แบบผ่านแบบ
เออได้เห็นข่าวอยู่
เปียก
ที่อโศก
ถนนมันมีแค่นั้นน่ะมันก็ต้อง
ใช่แล้ววินอะเขาคุยกันบอกว่าวันนี้มึงเอาเสื้อกันฝนมาหรือเปล่า
อ๋อถึงนั่งวินแต่แล้วเขาจอด
น้องอ่ะเมื่อวานมันออกไปข้างนอกแล้วพอวันนี้มันนั่งวินจากท่าเรือมาที่ออฟฟิศใช่ไหมบอกว่าวินอ่ะคุยกันแล้วเขาถามมันว่าเอาเสื้อกันฝนมาหรือเปล่า
เออ
ตายแล้วกลายเป็นฤดูฝนไปเลย
โศกไง เพราะว่ามันก็ไม่ได้ช่วยอะไรหรอก
ไม่แต่ว่าตรงนั้นตึกมันเยอะอะลมมันอาจจะไม่ค่อยเข้าก็ต้องแบบ
อืม
ต้องยอมแหละ
ใช่ อืม
หน้าสูดเลย ไม่ตรงนี้โอเคตรงนี้โอเค
วันนี้ตรงนี้ท้องฟ้าโปร่ง
ถ้ามีต้นไม้อะมันจะช่วยกรอง
ไม่ได้ตามแยกใหญ่ๆอะไร
เขาบอกว่าเจอต้นไม้ให้กอด
เพื่อ มดก็กัดไหม
ดูดิ
คันอีก
ให้กอดต้นไม้เอ๊ะ
แพ้อีก จะคุ้มไหมเนี่ย
เลือดเหรอ
กอดทำไมอ่ะ
ต้องรักต้นไม้ไง
อากาศ รักโลก
เพราะว่า มีไม่เยอะ รักต้นไม้ต้นไม้จะได้รักเรา
คือมันรักเราอยู่แล้วมีแต่เราไม่รักมันเอง
นี่ไงมันจะได้รู้ว่ามีคนรักมันอยู่นะ นะจ๊ะรักอยู่เด้อ
เดี๋ยวคนอื่นข้างนอกรั้วจะงง
เขาจะงงไหม
จะงง
รักเหมือนกัน ตอบกลับมารักเหมือนกัน
พี่เนท test อันนี้ให้หน่อยสิ
อะไรอ่ะ
อุ้ยหมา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 
เอาให้ซื้อสายมา อยากรู้ว่ามันใช้ได้ไหม
นี่นา มาสายนะ
เสียง
ไม่ได้เลยนะ
แสดงว่า นานๆมาก่อนชาวบ้านเลยสิ
นี่มาตรงเวลาเดี๋ยวนี้ไม่มาก่อน
แต่วันนี้รถไม่ติดเนาะสายลาดพร้าวอะ
อะไรอ่ะ ใช่ค่ะ
น้อยมาแป๊บเดียว
<coughs> มาคนแรกแล้วแต่ว่าถ่ายรูปเล่น โอเคโอเค จ้า ไม่มีใครนะ
รถเบนซ์
ที่ซิ่งมากับสายแปด
ใครตัวเองเหรอ
ทำไมหรอ
ซิ่งมากับสายแปดเมื่อกี้
เอาหรอ
จากลาดพร้าวจากเซ็นทรัล
เนี่ยคิดว่าแบบ ยังไม่มีคนมาแล้วแหละเพราะว่ามาเร็ว
ลอง
อะไรอะคะ
ลองสายให้หน่อย
มันคืออะไรอะ
สายนี่แหละน้องอยากรู้มัน work ไหม
สาย
สายอะไรอะ
ของ iPhone เหรอสายชาร์จ
สายชาร์จ อันนี้ลองดูดิ
เต็มมาแล้วอะดิ
มันแค่ดูมันเข้าไหม ไม่จะได้คืนค่ะ
ไม่เคย
นี่ดีนี่สิ
ไม่ได้
ค่ะ เอาที่พอใจค่ะ ไม่รู้จะว่าอะไรแล้วล่ะ เดี๋ยวแค่นั้นแน่
แหวก อีหยังเนี่ย
เข้าไหม
เข้า
สี่พันแล้ว
ไม่เต็มเลย99 เอง
เอา เอาอีหยังเนาะ เอาเมื่อกี้เต็มอยู่เลย
99
เข้าค่ะ
ดีละ
เอา
มีอีกนะ
พี่อ้อยมีกี่สาย
ลองให้หน่อย
นี่แต่เราชาร์จแบตนี่
ลองให้หน่อย
ซื้อมาทำไมเยอะไม่ได้ใช้ iPhone สักหน่อย
นั่นน่ะสิ
ต้องเป็นของใครสักคนแน่ๆเลย
เออน้องอ้อยก็จะรู้สึกแบบโอ้ทำไมไม่พกสาย iPhone เนาะ
พี่อ้อยอยากได้ซื้อหัวเว่ยบ้างวะ
ไม่ใช่คือไม่พกสาย iPhone เนาะ
อืม
เหมือนเป็นความผิดอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ก็เห็นว่าไม่ได้ใช้ iPhone ไงแต่ว่ามีแต่สาย
ใช่
iPhone ไง
ใช่แต่น้อยจะรู้สึกผิดละไม่พกสาย iPhone เนาะ
อ๋อ
ใช่ไหม
สวยนะเนี่ยสายเนี่ย
เข้าใจเข้าใจ
สีเข้า
แต่อันเมื่อกี้ก็ดีนะ เท่ดีแต่ว่าอาจจะเสียบยากไปหน่อย
สีแบบ
ไม่ต้องแกะมาหรอกเพราะมันสั้นแค่นั้น
แล้วไฟมันจะไม่คดคูเหรอ
แปลว่าอะไร
กดคู
กว่าจะมาถึงอะ
โว้ย ไฟไม่ใช่เส้นขนมจีน
ห้ามเข้าแล้ว
โอเคแล้วใช้ได้
ป้าเห็นนะ ป้าเราอยู่นี่ สวัสดีค่ะ นี่เดินมาเลยเหรอ
ต้องจอดตรงนู้น
อ๋อรถมา
ขี่รถออกไปละจอดละ
วันนี้ลมเย็นเหมือนอยู่แถว
นี่นะ
ชลบุรีเลยนะป่าน
มีงานเรียนไปปะ
ชลบุรี เป็นไงขมองควันอะขมเหลาเป็นไงไม่ออกจากบ้าน
เยอะเหมือนกันแหละ
เอาเหรอ
เพราะว่าเขาก็ลงงานเยอะ
ไม่หมายถึงที่ผ่านมาสลัวไหมพื้นที่อะ ไม่ใช่ไหม
ต่างจังหวัดอากาศมันเปิดมากจ้ะ
ไม่รู้ไม่ได้ออกมาข้างนอก อยาก
ไปดูคอนสนุกไหม
อะไรนะ
ไปดูคอนสนุกไหม
โอ้โหจะไปเหลืออะไรล่ะ สนุกสิ แหม
แหม
ขาบางคนอ่ะ
ทำไมอ่ะ
รูปเลิบขึ้นครอบอะไรก็ไม่มีตกมาเหลือไม่เอ้ย บ่นเฉยๆ อยู่ไปตามลม นะ ไม่รู้เลยว่าพูดถึงใคร หวัดดี แกมาคนที่สอง ใช่เพราะฉันเป็นคนแรก
ไม่สามแล้วหรอคนนั้นน่ะ
ไม่ฉันพบเจอแล้วตอนที่ไม่มีใครมาเลยตอนนี้มีมาแล้ว ไปเสนอหน้าก่อน บอกว่ามาถึงแล้ว ที่มาก่อนเพราะว่าใช่ประมาณที่ เวลาที่ เพราะว่าซ้อมแรกๆเลย
ยาวเลยเนาะ
หลาย หลายชั่วโมงเลยนะสอง
ซ้อมยาวเลยเนาะ
ถึง4 ทุ่มเลยอ่ะเดี๋ยวนะ
ดีแล้วแหละกลับตอนนั้นรถก็ไม่ค่อยติด
หรือว่า ค่อยกินแล้วแต่ก็หิวแล้ว ไม่ต้องกินเลยแหละ เอาปะ
เดี๋ยวก่อนสิ
อะไร
อะไรเดี๋ยวก่อน
ฮะ อะไรนะ
เดี๋ยวก่อนก็ได้
อ๋อ เดี๋ยวก่อน
มีวันเกิดพี่ชาย
คืออะไร
ไม่เท่า
เป็นพี่พี่พิษเหรอ
พี่มัน 30
เหมือนจะปีหนึ่งอืมใช่พี่เกิด30พี่เกิด29
ไม่พูดอย่างนี้ไม่ใช่ว่าพี่พิษแก่กว่านะหมายถึงว่า ดูเด็กพี่พิษก็ไม่ได้แก่นะคะแต่หมายถึงว่าพี่ชายอ่ะ
พี่ชายเด็กกว่าพี่พีท
ไม่ได้เทียบอย่างนั้น
น้อยพูดตรงๆอ่ะ
ไม่หนูไม่ได้หมายความว่างั้นน้องอ้อยพูดนะคะนี่ไม่ได้พูดไม่นี่จะบอกว่าคือพี่พิษอ่ะก็ไม่ได้แก่แล้วพี่ชายก็ไม่ได้ถึง33ไง
แต่แต่
33ไม่ถึง33ไม่ได้ถึงไม่ถึง
30เท่าไหร่
33
ก็ไม่ถึงไงดูเหมือนไม่ถึง
อ๋อดูเหมือนไม่ถึงใช่ไหม
ดูเหมือนไม่ถึง33ทำไมสมัยนี้ต้องวัยรุ่นขึ้นกันด้วย
ไว เหมือนแบบเพิ่งจะแบบ23แล้วก็แบบมา33แล้วอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยจะข้ามไปอย่างนั้นไม่ได้นะ
จริงเหรอ
ไม่รู้สึกว่ามันไวไงเหมือนแบบเอ้ยทำงานมา10 ปีแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยนี่ก็เหมือนกันตอนนี้18เลยเราอยู่ดีนี่มา25
แล้วมันกระโดดข้ามไปอะเนาะ
เดี๋ยวสักพักก็จะ 30อ่ะ
7 ปี
โอ๊ย
นี่ก็25แล้วอีก5 ปีเนี่ย
แล้วถ้าใน30ล่ะ
ก็เลยหาแฟนได้แล้ว
ยากละไม่ใช่
ไม่หมายถึงว่าถ้า30อ่ะ มีคนมาหาอยู่ไหมอ่ะ30 แล้ว
นี
ยังอยู่ไหม
่
นะ
ล่ะแถวเนี้ย
เออยังอยู่กรุงเทพก็มีคน
โอ้ยได้เลี้ยงลูกเลี้ยง
อ๋อ
ถ้าอยู่ขอนแก่นก็เดี๋ยวไปหา
เต้าแล้ว
มี30เขาบอกว่าช่วงเวลา25แล้วมันจะแบบปื๊ดไปเลยนะเขาบอกมันเร็วมาก
อย่าไปคิดถึงมันเลย
ใช่พี่พิษ ถ้าใจเรา18ถ้าใจเรา18และหน้าเรา20ต้นๆก็ยังได้อยู่
ใช่
เงียบ ไม่เคยโอ้โหเงียบ ลมก็ยังเงียบ
จะให้เขาปฏิเสธหรือให้เขายอมรับแล้วเออออ
ก็ออก็ได้ ตาหิวแล้วอ่ะ เดี๋ยวไม่ได้กิน
ตอนดึกตอนขาดึกใครมาบ้างไม่หิว
ได้อะไรมากิน
นี่อย่าง
ไม่น่าจะมีแล้วล่ะ
ไม่น่าจะมี4 ทุ่ม
มันดึกมากเลยไม่เป็นไรหรอก
นอกจาก เป็นแก๊งดึก อาจจะแบบ
ดึกมาก